สองสาม
สวัสดีค่ะพบกับน้องใบเตยอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพบกับน้องบัวตันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปห้างนะคะกำลังจะไปนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านนะคะ
โอเค จ้า ค่ะ ไปเลยค่ะ
เราไป
โอเคค่ะ ไป ไปค่ะ
มันไม่ค่อยหอมแรงแล้ว เพราะว่ามันจะหมดแล้ว
ค่ะโล่หมุนแล้วนะคะโล่หมุนแล้วจ้า ไปทางบุรีรัมย์ค่ะ
ที่ไหน
เดี๋ยวไปเข้า
อุ้ยสไลเดอร์
ไปขึ้นไปสไลเดอร์ เดี๋ยวน่าจะมีตรงนี้
ใหญ่
เข้าห้างแล้ว มีแอร์ด้วย วัดความดันก่อนให้แม่เขียนเลย มาทั้งหมด6ท่าน โอ้ยมันเป็นเจลแอลกอฮอล์เฉยๆ อ้าวน้าแอนจะซื้อชุดสวยๆใส่นะคะ โอเค โบตันตื่นเต้นที่สุดค่ะนะคะ โอเค ไปศูนย์อาหารก่อนนะคะ เราค่อยมานะคะ นะคะ
ถึงแล้ว
ค่ะ เอาบอกคุณผู้ชมหน่อยดิ ของเยอะไหม
ของเยอะอยู่นะคะ แต่เราจะเล่นบ้านบอลแต่บ้านบอลไม่เปิดเพราะมันมีโควิด
โอเคค่ะ ปิดนะคะ มันว่อนปิดนะคะ ปิดจ้านะคะ โอเค เนื้อปิด ใช่แล้วค่ะ ปิดนะคะ
เราเคยมาเล่นแล้วเนาะพี่เตย
อือฮึ
หนูเคยมาเล่นแล้วตอนที่มีโควิดนิดนึง
โอเค เรากำลังจะไปไหนคะ
ไปกินข้าว
ค่ะ โอเค ไปหาแม่ แม่อยู่นู่นตรงไปนะ
ไก่
นู่นตรงไป
ข้าวมันไก่
จ้า ตรงไปเลย ระวังลื่นนะเขาถูวานอยู่ มันหนักเงินล้านเนี่ย เงินล้านอยู่ในนี้นะคะ ทุกคน แม่ฝากไว้นะคะ คนก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ เด็กน้อยจะกินข้าวมันไก่นะคะ โอเค
ถ้ามันไก่
เอาไก่ทอดหรือไก่อะไร
เอาแอน แอนสั่งยัง
เอากี่จาน
เลือกสั่งแล้วมั้ง
เอ
ต้องไก่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับข้าวอะไรมาครบหมดแล้วนะคะ
เออกินให้หมดก่อนเดี๋ยวไปกินชานมไข่มุกอีก
โอเคนะคะขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า
กินของพี่ไป
ทุกคน มาดูใกล้ๆหน่อย
เฮ้ย
วันนี้เรากินอะไรคะ
ไอ้บท
ดูใกล้ๆหน่อยค่ะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้นะคะ กินยำนะคะ โคตรเผ็ดเลยค่ะ นะคะ อันนี้เป็นส้มตำตำไทยจ้า นะคะ โอเคค่ะ หนูมานั่งตรงนี้ก็ได้ สวัสดี มาดูน้องใบเตยกับน้องวัวตันนะคะ จะมาซื้ออะไรกันเนาะ ไปเลยค่ะ โอ้ยกระเป๋าเต็มบ้านเต็มเมือง กระเป๋าน่ารักมากนะคะ มีสตอเลยนะ
สตอ
สตอพอแล้ว
เอาไม่แล้ว พี่เตย นี่ไงปากกาพี่อะ
นายอันเหม็นพลาสติกอะ
ฮะ
นายอันเหม็นพลาสติกอะ ด้วยกระดาษทราย
โอ้น้าแอมมาดูขวดน้ำว่ะ แม่วัวของเราอีกดู
<laughs> แค่ของเราก็กินไม่หมดแล้ว อันนี้มัน350
จะซื้อข้าวหน้าเป็ดไปกินกัน
อ๋อเตย เตย เออที่หนีบขยะมันไม่มีแบบดีว่ะ ไปไหนเรา
นี่พี่เตยซื้อเลยเด็ก
สวยมาก
นี่ไง เหมือนของพี่เตยเลย
เออไม่เอามันเยอะแยะ ซื้อไปเราก็ไม่ใช้ เอาที
อยากซื้อกระเป๋าอันนั้นนะ
เออ เดี๋ยวค่อยกลับไปใหม่ค่ะ ป้าดเตย โคตรใหญ่ กินไม่หมดหรอก สวยมากค่ะนะคะ
คือแบบ หนูก็อยากได้ตุ๊กตาดิป้า
ก็เอาดิ
ไปกัน
ค่ะ ว้าว สองสาม
สวัสดีค่ะพบกับน้องใบเตยอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพบกับน้องบัวตันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปห้างนะคะกำลังจะไปนะคะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บ้านนะคะ
โอเค จ้า ค่ะไปเลยค่ะ
เราไป
โอเคค่ะไป ไปค่ะ
ไม่ร้อนแล้วมันไม่ค่อยหอมแรงแล้ว เพราะว่ามันจะหมดแล้ว
ค่ะล่อมุนแล้วนะคะล่อมุนแล้วจ้า ไปทางบุรีรัมย์ค่ะ
เราไป
โอเคค่ะไป ไปค่ะ
มันไม่ค่อยหอมแรงแล้ว เพราะว่ามันจะหมดแล้ว
ระหว่างอยู่บนรถนะคะนั่น กำอะไรไว้อยู่นะอะไรเอ่ยนมสิ นะคะเพื่อจะได้ไม่เมารถนะคะแบ่งกันนมโอเค เอาให้น้องเวทนมด้วยเอาเวทคะ
อาเบดม
โอ้นี่แหละ
เออนี่แหละนี่แหละ
แม่ไปบุรีรัมย์ แม่ไปบุรีรัมย์
ไปห้างไงครับ
ค่ะ ไปซื้อลูกชิ้นกันค่ะนะคะ
ไป
ระวังรถนะคะทุกคนนะคะ
มันก็ไม่รู้
โอเคค่ะโอ้ยรถมา ไป
อันนี้ผลไม้ด้วย
ลุกหน้าอึ่งค่ะ
ไม่อยาก
<laughs> ใส่ผ้าปิดจมูกนะคะทุกคน ถึงแล้วลูกชิ้นเย็นกิน เออไม่ไปไม่ไป ฮะ
ไม่มีเหลือเลยขายดีจัด
เน้นไปร้านที่เหลือดิ เออวัดไข่กันนะคะ
เดี๋ยว
โอเค อยากซื้อร้านไหนคะซื้อร้านที่แบบไม่ต้องรอเด้อ อืม
อันนี้ก็ได้นะ
ฝั่งนี้ก็ได้
นี่ไง
เอาเข้าแถวเหรอ
นี่ไง
มันไม่มีผักหรือเปล่า มีไหมมีผักไหม
ฮะ
นี่
นี่เอาอะไร
มีแตงด้วย
ฝั่งนี้ก็ได้เบส
อะไรวะ
เอาจะซื้ออะไรก็ซื้อ
ซื้อแล้ว
เขาขายกันไม่จักบาท
นี่
เจ็ดไม่ยี่โอ้ยถูกจังเลยเบสเอาแล้วเมา เมาครับ
มีเสื้อไหน
เจ็ดไม่ยี่ก็เอาคนละยี่คนละยี่คนละเจ็ดไหมอะเลิกเอา เอ้ยอยากเอาก็เอา
เนี่ยแต่เนี่ย
เอาในอีกเลย อีก3ไม้
กินเอา เลือกเลยครบเจ็ดไม้เอา
ใส่ยักษ์ทุงจ้าอันนี้7ไม้ อาตานชาย
เอาอะไรอีก เอาไหนอีก
คนละ7ไม้ชาย
เร็วเอาอะไรอีก เอาอะไรอีกกินอะไรเดียว
ใส่น้ำจิ้มไหม แยกไหมยังไงของเด็กน้อยอะจ้ะ
แยกด้วยราดด้วย
หนูชอบสีแดงอันนี้
เอา7ไม้เลิกมาอันนี้เอาไหม เบสอันนี้เอาไหม
เบสเอาอันนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม เอาอย่างเดียวเลยเหรอ ฮะ วันนี้ไม่พูดเลย
เดี๋ยวจ่ายรวมกันจ้ะ
เดี๋ยวอันนี้ครบยัง
ตันเร็วๆตันเอ้ย
มันเลือกได้ยัง
5 6
นี่อันนี้
7อันนี้7
นี่กับมือ โอ้โอ้ โอ้ไอ้นายหยิบให้ไหม
อันนี้ของผู้ใหญ่ <laughs> ลาดเลยจ้ะ
หนูเอาอันนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม เอาอย่างเดียวเลยเหรอเอาเจ็ดไม้เอาเจ็ดไม้เนาะ
ปูอ่านไม่เอาดิ
เดี๋ยวไม่เลยเอาให้มันเอา
ยื่นกินค่ะลูกชิ้นยื่นกินนะคะ จ้า
นี่อย่างเดียวนะ โอ้
อันนั้นต้องหกไม่นะเพราะว่ากินแล้วไม่หนึ่ง <laughs> อาตัน เอาแว่งพันมาจ่าย
ไม่ต้อง
ให้ว่าตันเลขนะคะรอบนี้ นะคะ โอเคให้แม่ค่ะไหนกี่ถุงพี่อึงเอาอะไรล่ะ
เดี๋ยวให้ดีกว่า งั้นหยิบจ่ายไปเลย ไอ้หลบไปก็เลือกนะ อันแยก
ของน้องเบสไม่เอาหรอกมั้งไม่เอาน้ำจิ้มหรอก จ้า
หนูไม่เอาน้ำ
โอเค
แต่10 บาทเองเฮ้ย
เฮ้ยอีก20 บาทเอาอะไรวะจะจ่ายเงินให้เป็นหน่อย
เอาอีกไหนก็หยิบไปดิ เอานี่ไง
อ่ะ
มี
เอาอีกไหมอีกชุดหนึ่งเป็น100พอดี
พี่อึงเอาอะไร
เอาอันไหนนะหยิบไปเลย
จ้าเอามาเจ็ดไม้
รวมนะ
รวมๆให้หน่อยเอาเลือกเอาของใครเป็นอันไหน เลือกเอาค่ะ
ไหนจะเบส
จิ้มเลยค่ะ
เอา หรือคนถุงเลยเอา
เบสใส่น้ำจิ้มเหรอ
อืม
อยากใส่น้ำจิ้ม
เอาจิ้มของน้าแอนก็ได้ อืมมาแบ่งกันนะ ไม่เผ็ดนะ เดี๋ยวค่อยใส่
เดี๋ยวรอตังทอนแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาพี่อึง เดี๋ยวดิรอเงินทอนก่อนตัน
ใช่ค่ะมัน ทอน900เนาะ
อร่อย อร่อยเนาะอ่ะ ให้เยอะๆเลย อืม เอารอสิบเลย รอสิบก่อน
หนูจิ้ม
เอาจับกระเป๋าดิ โอเคไป
อันนี้อร่อย
อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่น่ะ เอา มองกวางหน่อย เบส